สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางแม่เก๋เลขเพื่อนบ้านนะครับงวดก้อนเพิ่นฝันเห็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับออกอายุแม่ทัพเพิ่น ห้าเก้านะครับก็เสียดายเนาะนะครับหมารวยว่าหกสิบปีนะครับเพิ่นท่านเกษียณก็เลยท่านได้พ่อหกสิบเอางวดนี้ฝันใหม่แล้วพี่น้องฝันเกี่ยวกับทหารคือเก่า ฝันดีคือเก่านะครับลองไปติดตามว่าแม่เก๋ฝันเลขเล่าได้ตัวใด ตามกันต่อด่วนๆครับ สวัสดีจ้าแม่เก๋
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
จ้า
ะ
ขอโทษ
สวัสดี
โอ้
หลายๆเลยจ้าที่บอกว่าถือขอโทษหลาย
ค่ะน้องปอน
นะครับเสียดายเนาะเมื่อกี้ฝันไม่ทำภาคที่สองเนาะ
ๆจ้า
คนเพิ่นคนเต็มอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็อยู่นำคนหลายๆเมื่อกี้เลยเข้าไปเบิ่งเลยได้จับมือกับเพิ่น
จ้า
อืม
แต่ว่าเพิ่นโคตรหล่อเลย
คนรอเนาะ
หล่อแบบสุขุมหล่อ
แต่มี เอฟ ซีหลายคนทักอยู่ว่าอั่นเพิ่นทันเกษียณยังเป็นหาเก่าอยู่
สิ
หล่อแบบสุขุมหล่อแบบ
เฮาก็ว่าแต่เพิ่นนั่นอายุเพิ่นเต็มแล้วเบิ่งใน Google น่ะนะ พอเราเกิดเดือนกรกฎาคมเนาะ ให้เฮาไล่ตามเดือนตามปีมันมันเต็มแล้วนะ
เขาเกิดศูนย์แปดมันก็เต็มแล้วเนาะ
อืม แต่ว่าไอ้ เอฟ ซี หลายคนก็ทักอยู่ว่าเพิ่นทันเกษียณเพิ่นยังเป็นหาเก้าอยู่ซั่น เลขก็เลยมาออกมาขึ้นเนาะเก้าห้าห้าเก้าเนาะ แต่ว่าก็มี
จ้า
เอฟ ซี ผู้เพิ่นเก่งอยู่เพิ่นตีได้นะครับก็คือเอฟ
ผู้เพิ่นถือก็ยังมี
ซี คุณสมบูรณ์นะครับก็
จริง
ฝากมารวยมาให้แม่เก๋สามร้อยคะแนน นะครับ
จ้า
อืม
เพิ่นเก่งเพิ่นถือก็มีอยู่
เดี๋ยวโอนให้เนาะ
จ้า
นะครับก็ขอบคุณหลายๆอืม
ยังมีผู้เพิ่นเก่งเพิ่นถือ
นะน้องป้อนก็โอ้ยบอกคักบอกแน่
หก
บอกห้าหก
ห้าหก
ปกติเราสิบ่เว้าถามแล้วเราก็บ่เว้าด้วยครับ
จ้า
เอฟ ซี ว่ามันรวยคือถามดูแท้
โอ้ยเนาะแม่มัดผมไว้แหม
คือปกติถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกแล้วนะ แต่ว่า ภาคหลังนี่ มีหัวดีแหละถามเราบอก
แต่
ตุตาเนาะ
ถ้าตารวยกลับหัวก็สิได้อยู่
แม่นอยู่เนาะก็
บอกอันใดออกบอกเล่าใหม่อีกเนี่ย
เออเราบอกไทยแล้วแล้วก็มาบอกเมื่อวานเนี่ยนะ
อืมมันมันมาออก
บอกเล่าบอกคลิปหมอรวย
บอกห้าหก
เออมันมาออกเลขกันที่ว่าออกเลขไทยไปเนาะมันกลับหัวซื่อๆ
บัดบอกว่าบัดนี้เรามาบอกอีกแม่ว่าแม่นว่านั่นนี่เลยเนี่ย
เออมาบอกอีก
มาบอกหลังเลขไทยออกแล้ว
หลังหลังเลขไทยออกแล้วมาบอกตัวเก่าอีก
เออ ก็เลยว่าเอ้าถ้าว่าน้องปอนบ่เว้าดูนะท่านเนาะ ก็เลยว่าสิออกลาวเด้ก็เลยบอกอยู่
มันออกแล้วมัน
จ้า
บอกเอฟ
กลับหัว
ซี ว่าระวังลาวเด้อน้องปอนนี่ว่าซั่น เพราะปกติน้องปอนเราบ่เว้า ดูเนาะ
จ้า
เอาก็สิไปตามความฝันไม่ไม่เก๋นะ อืมก็สิลองแง่น้องปอนเบิ่งเทื่อนึงเด้อสิได้บ่ น้องปอน เรียกตัวไหน <laughs> ติดแล้วหาหกเครื่องอยู่เอาเขาต้องถามเดียวกันไอ้เพิ่นเปลี่ยนคำก่อนเนาะ
พี่น้อง
เพิ่นลึง
มันสิบอกแต่เขา
เพิ่นเพิ่นอาจจะติดแล้วนะ ถ้าต้องให้เพิ่น หาคำใหม่ก่อนบัดนี้แล้วค่อยถามเอาเอาความฝันไปเกณฑ์ล่ะ
เกเมื่อคืนเกฝัน ยังอยู่กับทหารอยู่จ้ะ เกฝันว่าไปเบิ่งทหารล้อมรั้ว
อืม
ล้อมหีบเพลงอะจ้ะ
อืมรอบๆหีเพ่งมา
จ้ะ
ไม่ใช่แดนวะ
จ้ะ แต่ว่าล้อมรั้วแบบสามสามชั้นจ้ะ ทหารหลายคนนี่จะล้อมรั้วแบบหีบเพลงสามชั้น
สามสันเลยมั้
อ่าสามชั้นบัดนี้สามชั้นแล้ว พอล้อม แล้วแล้วมีงูเลื้อย ไอ้ เข้าหีบเพลงไหมจ้ะเลื้อยตามหีบเพลงไหม
ตามน้ำ
จ้ะแต่ว่างูโตส่ำน้องปอนนี่เดะจ้ะ
น้ำลวดน้ำหินเพ่ง ปาด
เลื้อยแต่ว่า
อืม
สิตีจั่งใดเพราะว่าเก๋ยังหนีจากแม่ทัพบ่ทันได้ได้อยู่ <laughs>
<laughs> เออ ครับเนี่ย
เออฝันส่ำนี้แหละจ้ะน้อยๆบ่
ฝันมายาวเนาะวันนี้เนาะ
แต่มีแม่ทัพ
ยาวบ่
ฝันมายาวเนาะ อืม มันก็คือ มันบ่เกี่ยวหรอกคือว่าช่วงเพิ่นฝันจังซี่นะ ก็สิเป็นเกี่ยวกับโชคลาภล่ะเพราะว่า
เก็บฝัน
อืม
อู้เก็บฝันเห็นแม่ทัพก็บ่ฝันไปทำถ้าถ้าถ้ามื้อสองแล้วฝันฝันว่า เรานอนไปจ่อแม่ทัพก็ยังสินั่นอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่ามาจ่อเกแหมเก
ก็สิเป็นโชคลาภเมื่อกี้เขาแล้วนะคือว่าช่วงนี้เมื่อกี้ดวงกำลังมาหรือดวงเขาแล้ว
จอแม่ทัพก็สิดีแล้วเนาะ
อืมเพราะว่าเพราะว่ามื้อแรกฝันเห็นแม่ทัพ
แต่ว่าเฮาไปพลาด
มื้อสองมาเพิ่นเห็นมาฝันว่าหนอนจ่อเฮา
อืม
ก็เลยต้อง ใส่ของเฮาโอ้ถ้าถ้าถ้าฝัน
แล้ว
ไปจ่อแม่ทัพก็ยังสิ นั่นอยู่
สิเน้นเพิ่นเด้อ
อืม
เฮาก็เลยไปเน้นอายุเมื่อกี้เนาะ
อืม
มันจอเพิ่นเนาะอันนี้
อืม
ซื้อพศเกิดนั่นแหละนะทางอายุออกแล้ว เอาวันที่เท่าใด เอา หก
มื้อมื้อนี้เลย
เอาวันที่หนึ่ง มื้อนี้สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบมันเท่าไหร่
นี่เอาเป็นเลขลาวเอา
เออใกล้เดือนสิเดือนนั้นเมื่อกี้
อ่าเป็นยี่สิบ
อืม
อืมเอาเมื่อกี้ใกล้เดือนสิเดือนนั้นก่อนเด้อนะครับ ใกล้ๆให้ทั้งเอากันเลยเนาะ อันนี้ก็ซื้อเพื่อนบ้านไปก่อนสำหรับผู้มัก นะครับ
เอาไปตีเบิ่งเลยจ้ะ
อืมตีเบิ่ง
อ๋อ
เอาบอกไม่ได้เมื่อกี้ข้อยก็ลืมแล้ว
ฝัน เก๋ฝันว่าไปยืนเบิ่งเพิ่นตำรวจโอ๊ยไม่ใช่ทหารทหารเพิ่นน่ะจ้ะ
ทหาร
หม้อไอ้ล้อมรั้วหีบเพลงแหม
อืม
แล้วหีบเพลงแต่ว่าทหารล้อมรั้วหีบเพลงสามชั้น ชั้น สามชั้น
เดี๋ยวมีงูเออ
เออละล้อมล้อมแล้วแล้วมีงูโตส่ำหมาป่อนนี่จ้ะ
อืม
เลื้อย ผ่าน เลื้อยผ่านหีบเพลงไหมจ้ะ เลื้อยตามหีบเพลงไปแหม
ตัวซ้ำน้องปอน
เออโตบักใหญ่เลย
เอองูใหญ่รุ่นนี้ก็จะเป็นเก่าเนาะ
เป็นเก้า
อันนี้รุ่นน้องปอนเนี่ย
ถ้ามันตัวใหญ่ๆมันคือเก้า
ไอ้สามสั้นก็คือเอาสามใส่
เก้าสามบ่
ทหารก็เป็นหามาหากับหก มรกตีหก สามเก้า ห้าสามเก้า
หก สาม
เนาะ
ไม่เอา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 
ตัวนี้เป็น
หกสามเก้า
หกเก้า
ไม่เอาลูกไม่เอา
หกเก้าสามเก้าเลยเด้อเนาะ แต่ดีประมาณนี้เนาะไม่ตื่นเนาะเฮาก็
ค่ะ
อืม
ห้าสามเก้าหกเก้า
แต่รอรถทำมาก่อน
ครับ
เก้า สามเก้า
เธอจะไปไหน
เอาเลยครับ
อืม
ห้าสามหาแม่ทัพโอ้ยก็ได้
หาไม่ทับ
<chuckles>
มันมีเลขอยู่สามคู่เท่านี้แหละตามเบิ่ง มีสามมีเก้ามีห้ามีหกเท่านั้นเพราะว่า อืม
จ้ะ
มันเกี่ยวกับงูนะ
เดี๋ยว
จัง
อืม
มื้ออื่นมาใหม่
นี่เราค่อยมาใหม่เนาะ อธิษฐานนี่ได้ไหมเกะ อธิษฐานเป็นวะ เพราะเพิ่นตีง่ายเอาง่ายจังซี่บอก
ขอแบบเป็นตัวแบบหน่อยๆเนาะ
อืม เออเป็นตัวหน่อย
มันต้องจุดธูป
เออครับว่าก็เล่นคือเจ้ามีของรักษาเจ้าเจ้าก็ขอเพิ่น
ขอบ่
จุดธูปขอเพิ่นธรรมดาล่ะเพราะว่า
บ่ต้องเป็นปัญหาเอาเป็นตัวเลขโลดว่าก็ได้
เอาเป็นตัวเลขหรือเอาแบบง่ายๆจังซี่นะตีง่ายเพราะว่า
เอาตีง่ายๆ
เออขอเพิ่นว่าขอให้ได้ง่ายตีเป็นตัวแต่ว่าเป็นตัวก็ให้ตีง่ายตีถูกจังซี่
เอาแบบเอาแบบเป็นตัวเลขจังซี้ไหมแบบ แบบบ่ได้ตียาก
อ๋อ
เออเพราะว่าอัน
ตัวเลขจังซี้
เฮาก็สิซื้อง่ายก็สิมีโอกาสได้ก็ได้ เดี๋ยวเสี่ยงสิมีโชคนำอะนะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นก็มีของรักษาของเพิ่นเนาะนะครับ
เรา เรา
เพราะว่า
ให้ฝันเป็นตัวเลขบ่ต้องแบบตียากว่าจั่ง
อืมเบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว วางซั่นเดี๋ยวเก๊ขึ้นถูก
อืมก็ขอเพิ่นว่า
เราก็อธิษฐานเอาเพิ่นก็บอก
พอได้ส่งลูกเรียนแต่เฮาก็บอกเพิ่นตามคนลำบากเฮาแหละว่าลูกก็น้อยอยู่
ยัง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 เดี๋ยวแม่ดูดิ
อืม อย่าเพิ่งเปิดนะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อืม
เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดู
อ่ะโชว์ตัวเลขคนต้องไปตื้อเฮา
อย่าอยู่ได้เกิด
อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งเปิดน้องปอนคนเก่ง
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
โอกาสของสามตัวหนึ่ง
หนูอยากอยู่ได้เกิด
เออเออเดี๋ยวแม่ดูก่อน
ได้อีกหกสาม
แม่ดูก่อน
หกสามตัวหนึ่งเพราะมันทหารเด้ทหารห้าทหารหก
แม่ดูก่อน
เรียกพ่อก่อนเหรอ
มันบ่ครบสุดตัวนะ
ครับแม่ดูก่อนแม่ดูก่อน
เฮาก็สิเน้นหยัง เน้น
เราไปเสียแบด เราไปเสียแบด
ฮะ สามแปดเอาเอาสามแปดแล้วกัน เอา คนนี้สามแปดแล้วกันแม่นวะ
จัก
อืม
มันเว้าหยังบ่สามตัวบ่
เอา เอาแม่นว่าไม่เกะจะยินไปเลขวะ
อ่ะ
จะยินไปเลขวะเขาขึ้นยินไปเลขมัน
เอาถ้าถ้าได้ยินเป็นเลขอัน
สามแปดแล้วมา เอาน้องปอนสามแปดเด้อนะครับ นี่นี่ดีเด้อมันแม่นบ่เรียนรีฟังตรงไหนเด้อนะครับ
ได้โรงเรียนนั้นน้ำปอน
เออเอา
อืม
ได้ยินอยู่บ่คะ
จะได้ยินวะ
ได้ยิน
ยินสามแปดข่อยวะ
ได้ยิน
เอา เพราะว่าเขาไม่ถึงหูฝาดนะว่าสามแปดเลยเขายินนอน
อ๋อนั่งไปนั่งมาสามแปด
เออ อ้าวเราเด้อพี่น้องบ้านนี้นะครับ อาจจะเป็นรัฐบาลไทยกันเลยนะเขาต้องสัมผัสทีนึงเนาะแยกกันเนาะเนาะที่ใดเนาะ อืม
ว่าสามแปดล่ะว่าหันได้ยิน
เอารีบเนาะช่วงประมาณแปดนาฬิกา ประมาณยี่สิบเจ็ดศูนย์แปดสามเจ็ดเด้อนะครับเวลา เพิ่นบอกอยู่ประมาณช่วงเวลานี้แหละนะครับเดี๋ยวย้อนเบิ่งรีบเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เอากติกันครับแม่ตุ้ยได้แล้วเด้อนะครับ ก็แม่เก๋นี่แหละนะครับ เพิ่นฝันนะครับว่า เห็นทหารเขาล้อมรั้วลวดหนามหีเพ่งสามสั้นนะครับ
จ้ะ
แล้วก็มีงูใหญ่ตัวทอนองปอนเลื่อยเข้าไปในไอ้ลวดหนามเนาะครับเนาะก็เลยตีกันว่าทหารนี่เป็นหาว่าหางหกเนาะสามสั้นก็คือสามเนาะส่วนงูใหญ่ก็คือเป็นเก้าก็เลยตีหกสามเก้าห้าสามเก้านะครับก็ตัดให้เป็นหกเก้าสามเก้าห้าสามแล้วก็หกสามตัวที่คิดว่าสิเน้นก็คือสามเก้ากับห้าสามนี่แหละนะครับส่วนน้องปอนบอกงานก็มามาเว้าขึ้นถ้าได้ถามกันถ้าได้วางได้อยู่สามแปดว่าซั่นได้ยินวางซั่นเนาะก็ตามนี้เนาะไม่ตุ้ยเนาะชัดเจนเนาะครับเรื่องตัวเลขยอดฟังได้เด้อนะครับเดี๋ยวมาเลยจะจะตัดช่วงเล่าเว้าสามแปดไทยๆทีนึงเพื่อพี่น้องได้ยินชัดๆนำกันเนาะอืม
ก็บ่
ตามนี้เนาะ
ได้ยินอยู่บ่คะเป็นว่าสามแปด
อืม เพิ่นได้ยินสามแปดหักเลยมันเนี่ย
ก็บ่ได้ยิน
เจ้ไหวไหวก็มีตื้อยิน
ได้ยินอยู่มันเว้าว่าไง
อืมเอ้า
ก็บ่ได้ยิน
เขาว่าเขาตีถือว่าไม่ตีเขาวิเคราะห์ใส่กันด้วยเนี่ย
เด็กน้อยมันก็ทางแต่จอบเอายามมันร้อนเว้า
เออบอลนี่ไหมนี่ไหมอันเลข
ว่าสามแปด
เลขลวดน้ำเขานี่ไหมน้ำลวดน้ำ
โอ๊ย
นะเฮ้ยนั่นเอฟซีหมอรวย
มันเปิดจ้ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตา
ทำไมกลับบ้าง
อืมตารวยยังไม่กลับให้ตารวยกลับบ้านก่อนแล้วค่อยเปิดตารวยฟัง
เออเออ ค่อยดูอืมค่อยดูตารวยเนาะเอฟซีหมอรวยตัวนี้ไหม
อืม
ลวดน้ำน้ำลวดน้ำ
น้ำปหนึ่งนั่นล่ะไปสร้างหมู่ว่าเรียนอยู่
เด้อน้ำนอนหนูก็สิเก้าหนึ่งก็ได้เลยเนาะ
ไม่เอาแม่
เอาเดี๋ยวต้อง
เอาเก้าหนึ่งวะเกก็ยังมักอยู่
นี่ขึ้นมากขึ้นเดี๋ยว
อืมเนาะ
เกบ่เคยบ่ฮู้เดะมันยัง
อ่า
มันยังติดใจ
ติดใจเก
ติดจะเก้าหนึ่งเนาะ
แต่ว่าสองหนึ่งมันเซามักแล้ว <laughs> โอ๊ยไอ้สองศูนย์มันเซามักแล้ว
เก้าหนึ่งเข้ามา
มักแต่เก้าหนึ่งแต่
เกยังชอบเก้าหนึ่งอยู่
ชอบด้วยนะครับ
เก้าหนึ่ง ก็แม่นแล้วเนาะเก้าหนึ่ง
อืมอืม
เกยังชอบมันอยู่
งูกับหนามเนาะนอหนูหนออานมอหนามก็เป็นนอหนูเนาะ
เก้าหนึ่งยังชอบอยู่เพิ่น
ออกเสียงว่าหนามอยู่เด้นอหนูอยู่อืมเอาไม่ไม่เก๋ชอบเก้าหนึ่งเด้อนะครับส่วนใหญ่ไม่เก๋มักตัวใดมักจะออกอยู่เด้ออันนี้เพิ่นมาถิงทวนตอนท้ายว่าเพิ่นมักเก้าหนึ่งนะ
มื้อคืนก็ยังนั่นเนาะเก้าหนึ่งก็ได้
อืมเพิ่นมักสองศูนย์ออกขนาด
ไปมื้อคืน
อืมบ้านงงวันวันนะ
เขามีการซื้อข้างหน้าก็ได้บ่
เอาทางอื่นทางส้นทางอันอุบลทางอุบลเขาจะซื้อตัวหนาเด้
จักซื้อแบบใดขนาด
ก็คือเลขมันมีเลขของตัวเอาขนาดก้อนน่ะนะ
โอ้
สองทัวล่าน่ะไปล่างมันสิแหม่
ซื้อข้างหน้าติ
โอ้
ทางทางอุบลมันทางเขาเด้ทางส้นสุรินทร์นะคน
ทางเราก็ซื้อบ่ได้
อา
ทางเขาซื้อตัวท้ายจังซี่นะ
โอ
ทางเราซื้อเอาตัวท้ายเนาะ
้
เออนะครับเอาก็สรุปตามนี้เด้อนะครับเดี๋ยวจะมาตามใหม่เนาะ นะครับหมอรวยตีบ่ถือบ่ถือก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับเพราะว่า เฮาบ่ฮู้ว่าสิตีไหนเนาะแนวความฝันมันได้เป็นตีนะครับ คือฝันว่าเมื่อกี้นี่ เพิ่นไปเบิ่งทหารนะครับกำลัง ล้อมรั้วสามสั้นนะครับ แล้วก็มีงูใหญ่ตัวทองน้องปอนเลื้อยเข้าไปใน ไอ้ลวดหนามหีเพลงเนาะนะครับก็เรียกว่างูนี่ก็เป็นเก้าเนาะครับแต่ว่าเพิ่นเว้าขึ้นว่าลวดหนามสามสั้นนี่ก็เลยเอาเป็นสามนำนะครับ ส่วนทหารเขาก็ตีห้าตีหกก็เลยตีหก สามเก้าห้าสามเก้านะครับ ก็เลยตัดให้หกเก้าสามเก้าห้าสาม
แม่เป็นงูเหรอ
แล้วก็หกสาม ส่วนแม่เก๋มักเพิ่นเว้ายังว่ายังติดใจยังเก้าหนึ่งอยู่ซั่นก็เลยลงให้เก้าหนึ่งนำส่วนน้องปอนบอกตอนกำลังสัมภาษณ์บ่ได้ถามเพิ่นยามมาเพิ่นว่าสามแปดนะครับได้ยินชัดเลย นะครับก็เลยลงให้ตามนี้เนาะ อ้าวโชคๆมันๆสุขสุขคนนะครับสำหรับในทางแม่เก๋ อ่าขอบคุณหลายๆครับ อืม
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่า